เนี่ย
เลือดอะไรมาโยม
นั่นกินเลือดด้วย
แดกแม่งเลย
อรัญญา จะหายไหมเนี่ยจะเป็นมนุษย์ได้ไหมเนี่ย อรัญญา สอนสิงห์ จะเป็นไปได้ไหมที่กลับกลายเป็นร่างมนุษย์ได้อะ
ภาวนาให้เป็นพระธิดารัญญา
คนรักษาก็ดูไม่ได้แล้วเนี่ย ยังบ้าลำอยู่ได้เฮ้ย
พระธิดารัญญา ใช่จริงๆด้วยค่ะ
อรัญญา อรัญญา อรัญญา
ฮะ
อรัญญาไหนตูดไหนท้องเนี่ย
ปากดี
เอ้ยเมื่อกี้ ตรงนี้นี่
ไม่คุยด้วยแล้ว
ตรงท้อง มันบวมเปล่า
แล้วใครทำให้เป็นแบบนี้ล่ะ
เออพี่เองพี่ขอโทษ เฮ้ย พระน้องท่าน นี่ตายแล้ว โอ้โห ดำดงไอ้นี่มันเป็นม้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเป็นอะไรเป็นม้า
เป็นม้า
โอ้โหเป็นม้ายังไม่ใหญ่ขึ้นเลย
จะ
อะไรใหญ่ดง
รูปร่างมันเนี่ย สมเพศชีวิตมึงนะ
หมายถึงอะไรแขนน่ะขาก็มารีบ
แขนขา
เสด็จพี่ผู้หญิงอัปลักษณ์คนนี้เขาหมายความว่าอย่างไรหรือ
ก็เขาบอกว่าตอนเนี้ยเจ้ากลับกลายร่างเป็นม้าไปเสียแล้ว
ฮะ
ใช่
มา
โหเอ้ย
ว้าวโซเคนดีวีดี
มึงขายที่ดีเหรอ
โอ้ช็อตอะไรขนาดนั้นไอ้บ้า
หายไปเนี่ย
เสด็จพี่
เป็นไง
ถ้าอยากให้กระหม่อมฉันหาย
ทำไงดี
ต้องไปนำพานทอง จากซ่องยายเลียมมาลดล่าง
ซ่องยายเลียม
น้องอยู่ไม่ได้แล้วพ่อปู่เรียก
มึงรู้จักเจ้าของซ่องเยอะจัง เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเขาไม่เอาคืนด้วยนะ <laughs> พอเอาไปเลยนะมีอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
มีอะไรบ้าง
โอ้ ยาเต็มย่ามเลย พอแล้วแค่นี้ก็ป่วยพอแล้ว
มึงนี่ไปไม่ดูเลย
สวัสดีเอ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
น่ารัก
ไม่ให้รางวัลเหมือนเดิมเลย หยอกหยอกหยอก
มานี่คือพี่ ภรรยา
ก็หม่อมฉันอรัญญาแล้วสิไหมคะ
จะเป็นมนุษย์แล้ว
ที่หม่อมฉันต้องกลายเป็นม้า ก็เพราะว่าเจ้าพี่ผิดสัญญากับหม่อมฉัน
พี่สัญญาอะไร
สัญญาว่าจะรักหม่อมฉันคนเดียวแต่เจ้าพี่ก็กลับมามีเมียใหม่หม่อมฉันจะไม่เชื่อเจ้าพี่อีกต่อไปแล้ว
จะฟังพี่ก่อนพี่อธิบายได้เสด็จพ่อสั่งให้พี่มาแต่งงาน
ไม่ต้องมาอธิบาย หม่อมฉันหายไปทั้งคนแทนที่จะตามหาแต่เจ้าพี่ก็กลับมามีเมียใหม่แบบนี้
ว้ายอันนี้เขาเรียกว่ารู้จริง
อรัญญาฟังพี่ก่อน
มีคนเก่ายังไม่หายเลย
อ่า
คนใหม่ก็เฟซเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
อะไร
เคลียร์อยู่ อรัญญา ไปฟังเสียงพวกประหลาด
จำเอาไว้เลยหม่อมฉันจะไม่เชื่อเจ้าพี่อีกต่อไปแล้ว
พี่ อธิบายคือ
นับไปเลยนะตั้งแต่วันนี้ไปอีก5
นับยังไง
เดือนอด
อรัญญา
โอ้โหเข้าทางอีกแล้ว
อรัญญา
เข้าทางอะไรอ่ะ
พูดจะนึกไม่ได้ซะแล้วแหละพอพูดปุ๊บนึกได้เลย
ทำไม ว่า
เอาเดือนนึงเขาเคยอดมาแล้ว
เขาอยู่ไงอ่ะ
ทางนี้อดทางอื่นไม่อด
จะ
ไม่มีขาดหรอกคนคนนี้
โยมพูดเรื่องอะไรเนี่ยเขาเคลียร์อยู่เนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
หาขาไปเตะขาอีกข้างไหม
อะไรเนี่ย
อะไร
ใจเย็นนี่
อะไรอดไม่อดคืออะไรพูดถึงใคร
อะไร หนูพูดถึงเพื่อน เพื่อนหนู
พูดถึงเพื่อนพูดที่อื่นฉากอื่นเพื่อนชื่ออะไร
ไอ้บิ๊ก
เพื่อนชื่ออะไรเนี่ย นี่ใคร
พี่บิ๊ก อันนี้พี่บิ๊กไง
แล้วเพื่อนมึงอะ
ไอ้บิ๊ก
อยู่ที่ไหนเนี่ยเพื่อนมึงอะ
อยู่นี่ นครปฐม
อ๋อไอ้บิ๊กคอนถมอย่ามันว่าเพื่อนมัน
มันชื่อเหมือนกูเนี่ย
เอ้าทำไมเราจะมีบิ๊กเดียวในประเทศไง
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นมันว่าไอ้บิ๊ก
เออ
เออ
อันนี้พี่บิ๊ก
เออ
เออ
เราไม่ได้เป็นอย่างมันเราอย่าไปคิดเพราะว่าไอ้
ก็